ใด
ม
มาใด
มาใด
มาใดแบบเป็น feel บ้านใด
อุ้ยลืมแบบว่า ไม่เอาวาซาบิค่ะ
ไม่รับวาซาบินะครับได้ครับ
คนเดียวฮะ
คนเดียว
ได้ครับ
ทำไมทุกคนชอบกินว่ามันขึ้น
คนเดียวค่ะเพราะว่าเขาแก่แล้ว
พี่ปอเปียะสวัสดีค่ะ วันนี้ผู้หญิงมากใช่
เออ
เอ้า
ไปไหนก็โดนเรียกเกลียด
เราทุกวันวันอื่นไม่เป็นผู้หญิงเหรอ
เออ
ขอตอบหน่อย
มึงใส่ไฟเพื่อนนะ
ไม่กินไง
Hi everyone จะบอกเขากินข้าวด้วยกันนะเพราะว่าอะไร
ห้ามหยิบ
ฮะ
แล้วตกกางเกงแล้วก็ไปหยิบอาหารคนอื่น
จะบอกแฟนคลับว่าแฟนคลับ inter fan ว่ามากินค่ำๆกินข้าวด้วยกัน
มึงชวนเขามากิน
อืมกินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันลืม คำ
ช่างมันเถอะ
ตอนที่พี่เจฝรั่งปั้นข้าวเหนียวเขาร้องเพลงอะไร
ลุคหวานมาก Let's eat.
Let's eat together.
คนดีๆที่ไหนเขาจะลิกได้
How are you? I'm good.
อืม
คนดูอะไรเนี่ย
แปดพันเอง
น้อยจังวะ
เอ้า
นี่ปกตินี่ไลฟ์แป๊บเดียวนี่ต้องเป็นหมื่นเลยนะเดี๋ยวนะ
จริงเหรอ
เออขึ้นเลยหมื่นปึ๊ดปึ๊ด
นี่ไลฟ์แป๊บเดียวคนดูล้านสอง
ช่างกล้า
ชิมาจินะครับปลาทู
วิวเวอร์
หายป่วยหรือ
ยักษ์นะครับ
คนด่านสองล้านสี่
ยังดีขึ้นแล้วค่ะ
เฮ้ยมันน่ากินมากเลยค่ะ
มีนามาแล้ว
พี่ไล่มาทางนี้ก่อนได้ทางนี้ค่อนข้างจะหิวอะ
จริงเหรอ
ทางนู้นเขายังแบบไม่กินกันเลยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากไล่จากนู้นเหรอ
อันนั้นคืออันใหม่เหรอหรือยังไม่กินกัน
อันใหม่
เอาเหรอทำไมได้ก่อน
Hope you guys have a good day
ล่ะ
เขาก็เลี้ยงมาไง
นะทามบี้เม็ดข้าวไวรัลมาก
แล้วพี่เคยกินยังอันเมื่อกี้
พี่พี่ปายหนูไม่ค่อยชอบพี่ฟ้าดาวนะ
ทำไมอะคะ
เอาเหรอ
เขาดูสวยแล้วเขาได้ก่อนตลอด
วนใหม่ใช่วนใหม่
นี่ยังถ้าได้แก่
เหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อยฮะ
ใครได้แก่ตกไหล
มันเรื่องจริง
เพลียๆมากกว่า
อย่าไปว่าเขาเลย
พรุ่งนี้เราบินเช้ามาก พรุ่งนี้บินพี่ฟ้าไปถึงสนามบิน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเริ่มตรงกลางก่อนแล้วฮะ
อ่า
ประมาณ
ตรง
ตีห้า
โอเค
กลางอ่ะ
ครึ่ง
จบ
เนี่ยทางเนี้ยคือแบบ
หมดเรื่อง ไม่ใช่อะไรนะฝั่งนี้ดูหิว
หิวเวอร์
หนูอยากเอาหนูอยาก
เออพร้อมแบบหยิบแล้วอ่ะ
หนูอยากเอาข้าวปั้นถ้วยเท่านี้เลย
ขอข้าวปั้นใหญ่ๆก็ได้ยังไม่ซีเรียส
ปกติเขาจะกินกันข้าวน้อยใช่ไหมคะ
อุ๊ย
แต่หนูขอข้าวแบบปั้นใหญ่ๆไม่ซีเรียสเลยจริง
พูดจริงใช่ไหมครับ
จริง
พูดจริง
โอเค
จริง
พูดจริงพี่
ได้ได้ครับได้ครับ
พวกหนูไม่มีพูดเล่นนะ
ไม่อันนี้อันนี้ปกตินะ
ไม่มีพูดเล่น
อุ๊ย แอบกินน้อยเลย
กินข้าวกันมาแล้วค่ะ
โอ้
พี่ฟ้าจะไปไหน วันนี้มี อ๋อ พรุ่งนี้ไปตรังค่ะ ไปตรัง มาแล้ว
อุ๊ย
มา
มีคนมาเพิ่มเราต้องเงียบๆละ
อ่ะทุกคน
ต้องเงียบๆฉันไปคำแรกก่อน
Cheers
ดีกว่า
Cheers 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 อืม
ไปคำแรกก่อน
อันนี้อร่อย
อันนี้จะเป็นชิมาจินะครับผมปลาทูยักษ์ครับ
ปลาทูยักษ์
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อร่อยอ่ะ
อันไหนอีกอะ
เนี่ยปลาทูยักษ์
จริงเหรอ
บ้านเราก็จะเรียกว่าปลา
อืม
จริงๆพี่ฟ้าก็แต่งตัวแนวนี้บ่อยนะแต่แค่แบบ
ทูยักษ์จริงๆตัวจริงเขาจะไม่ใช่ ตระกูลเดียวกับปลาทูนะครับผมแค่ลักษณะตัวเขาจะคล้ายๆกัน
ทุกคนไม่ค่อยได้เห็นน่ะ
อ๋อ
แต่ขนาดตัวเขาใหญ่กว่าปลาทูทั่วไปบ้านเราก็เลย เรียกว่าเป็นปลาทูยักษ์
Wink if you see me.
เนื้อมันหวาน
ถ้าเป็นปลาไทยที่คล้ายๆตัวนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลปลากระมงครับผม
อ๋อ
ปลาเลยนะปลากระพง
กระมง
กระมง
ปากกระมง
จะคล้ายๆตัวนี้ อันนี้ข้างในผมก็จะใส่เป็นหอมบดแล้วก็ขิงนะครับผม
หอมบดแบบยั่ว ถ้าหอมยั่วก็คือจะบดด้วย
สวยมาก thank you so much
But less than me.
เรากิน
ช่วงนี้เหมือนหน้าบวมเพราะว่าพี่กินมะม่วงเยอะ
ชิมาจินะครับ
ทำไมเขาเริ่มจากการกิน
คำนี้คำคำที่สองพี่
คำนี้คือคำที่สองต่อเขาค่ะ
เอาเหรอ
อ่าต่อไปต่อไปก็ฉันคนแรก
คำสองยัง เฮ้ย
เขาจะสับสนเอานะ
หิวอะ
ทำฟาร่าไม่ได้แปลว่าสวย
โอมากาเสะมันจะ
สวยเป็นคน
แปลว่า
แบบช้านิดนึงอะทุกคนว่าไม่หิว
โตแล้ว
เบาหัวเลย
มากตอนเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
มึงเหมือนเมียคุณหมอเนาะ
เอาไม่แน่
Love you guys.
เออ
หมอปลา
อนาคตก็
เนาะ
พี่พี่แดด
แต่เมียเขาสวยจริงๆนะ
พี่ดอนบ้าพี่แดด
เมียเขาสวยจริง
ยังไม่ได้จ่ายเงิน
ใคร
เป็นนางงาม
ใคร
เมียหมอปลาสวยมาก
แม่พูดทำยังไง
ยังไม่รู้ทันนะ
พี่เปิ้ล เขาชื่อพี่
ไม่รู้แต่สวยมาก
รู้จักของ
แต่อิงคล้ายๆนี่ นะ
I'm so hung
ผมมันนะ อาจารย์สแน็คอะศาสตราจารย์สแน็คอะ
hungry hungry I'm so hungry.
เออ
Everybody, do you think my sister look like ศาสตราจารย์สแน็ค
สเต็กนะครับ
from Harry Potter?
ไปได้ยังไง
เขาเริ่มจากคนแรก
อืม
อ่ะ
เขามีหลานคนสอง
เขาชื่อศาสตราจารย์สเนปนะ เออสเนป
สแน็คมันงูหรือเปล่า
เออสเนป sorry
อุ้ย
เขาเรียกเขาเรียกอะไรวะด็อกเตอร์เหรอด็อกเตอร์สเนป
ศาสตราจารย์ไม่มีด็อกเตอร์
ภาษาอังกฤษดิภาษาอังกฤษ
หอยเชลล์จากฮอกไกโดนะครับ
ศาส ศาสตราจารย์กับด็อกเตอร์มันคนละแผนก
มีใครแพ้หอยเปล่า
ไม่มีจ้าไม่มี
ขอโทษครับคราวนี้ผมใส่วาซาบิเข้าไปเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
อ่ะไม่เป็นไร
เอามากินให้
เอาเอ้ยไม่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 
ไม่ให้
เอา
ไม่เป็นไร
หิว
อยู่
ปลาโถเอ้ย
ทำทรงไม่กินวาซาบิตั้งนาน
เออทำทรงไม่กิน
เฮ้ย
กลับบ้านไปนี่สั่งแก๊ปแล้วนะตำ
วาซาบิรวน
ตำส้ม
ให้เวลาคนละหนึ่งนาที เอ้ย สิบวิในการ say hi ถือส่งไปส่งไป
เพื่อ
เร็วๆถาม
หอยเชลล์จากฮอกไกโดนะ
Hi
ว่ามีอยู่ถาม
ครับ
อุ้ย
ว่าอยู่กับใครบ้าง
หอยเชลล์
Magandang gabi Hola
หอยเชลล์จากฮอกไกโดเลยนะ
ฮัลโหล Ciao
ไปเปลี่ยน
Whatever.
พี่ซานเร็วเขาถามว่าอยู่กับใครบ้าง
ใครอะ
คนละสิบคนละสิบวิ
โอ้ฟิลเตอร์
ไม่ม
สวัสดีจ้า
ี
ขอกำลังใจสอบหน่อย สู้ๆนะ ไหวก็ไปต่อ
ไม่ไหวก็ไป
เจียน
อุ๊ยเขาบอกว่าหนูสวยมาก พี่อิงฟ้าแต่งตัวเหมือนแม่ลูกอ่อนเลยค่ะ เอาแรงจัง
เหมือนพยาบาล
ชินเจ้า
เขาพิมพ์จริง
เขาพิมพ์จริงเมื่อกี้เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
ๆ <laughs> ที่ไหนก็เห็น
ออกรายการหนึ่ง
ฮัลโหล
มาบูไฮ
มีอะไรติดฟันไหมเนี่ย
ไอ ดอลลี่สวยมากพิมพ์มา เร็วใครพิมพ์มาจะให้ ดอลลี่สวยมาก ดอลลี่สวยจัง ดอลลี่สวยมาก ดอลลี่โสด
แม่ให้ฟ้าดาวพูดหน่อยเหรอเรา
มัน
พูด
รีบ
พูดแล้วพร้อมกัน
ไปแล้วไงออกพร้อมกันแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พี่ฟ้าดาวมีแฟนแล้วห้าคนจบ
ตัดบทฟ้าดาวฟ้าดาวมีแฟนแล้ว no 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 ask for account she have a lot of boyfriend already accept me single hundred percent
ไม่สวยก็อย่ากันซีนเพื่อนค่ะ เนาะ
อาจจะต้องเบากว่านี้
อาจจะต้องเบานิดนึง
จะมากันซีนเพื่อนทำไมเอ่ย
สู้เขาไม่สวยก็เอียงคอเยอะหน่อย
ฉันลองกิน ดูซิว่าได้ไหม
ดอลลี่สวยมากเขาบอกไม่จริง
ไม่ก็มันบังคับให้เขาพิมพ์
เขาบอกว่าฟ้าดาวสวยมาก
Who beautiful the most Who beautiful the most Let's be honest
มีอะไรไม่จริงป่ะมีแต่ความจริง
ใครสวยที่สุด พี่สัน พี่สันเยอะสุด
สวัสดีคุณมารีด้วยนะคะ สวัสดี น้องๆที่เข้ามาดูด้วย พี่ซันสวยสุด โอเค
ทุกคนว่าอิงเหมือนศาสตราจารย์สเนปปะ
สแนปหรือเปล่า
สนิทสนิท
สแนป
สเนป
สแนปสเนปสเนป
พ่ออย่าแต่งแบบนี้เหมือนคนมีอายุบล็อก
เก็บมีของมาฝากของแรงมาก
จะให้ไม่เอาอะไรมาฝากเธอปะการัง
บล็อกเขาเรียกวินเทจค่ะ
ไม่เคยเจอฉันมานานเป็นเดือนอุ้ยเราไม่เจอกันเป็นเดือนเลยนะแม่
วินเทจ
รอบเนี้ย
พูดสิ
เธอมันเซเลบ
บล็อก
ฉันนี่เซเลบซุปเปอร์สตาร์
สเต็กนะครับ
เราไม่เจอกันนาน
นานขนาดนั้นเลย
หนูก็ไม่เจอพี่ป่านแค่ไม่กี่วันเองสี่ห้าวัน
แป๊บเดียวเอง แต่เหมือนนานเวอร์
หิวอะ
ย้ายมาอยู่คอนโดพี่แล้วนะ
หิวนะมันมันแบบ
เออมาเถอะมาสักทีเถอะ
มาอยู่กันหมด
เรียนเหนื่อยไหมลูก
รวมกัน
ไม่เหนื่อยฮะ
เดี๋ยวพาผู้ชายมาที่ก็ต้องเห็น
สนุกดีแปลกใหม่ดีค่ะ
มาเถอะยังไม่เห็นคุณกูสลับกันไป
ไม่เห็นแล้วซื้อแกไม่รู้จักกูหน่อยนะ
แค่เห็นแล้วถามว่ารู้กันแค่มองหน้าก็โห
ฉันเคยเห็น ไม่ฉัน
โซละนะครับปลาอินทรีทะเลญี่ปุ่นนะครับ
ฉัน ฉันเคยเห็นแต่พี่ปา
ว้าว ไปอินซีทะเลญี่ปุ่นมาแล้ว
ฉันคนแกะกล่องไปรษณีย์กับมือ
อะไรอะ
อ๋อแฟนไงก็ในกล่องไปเลย
อ๋ออะไรวะ
ยังไม่เสร็จหรอ
อือหือ
บอกว่าสรุปรากอักเสบ
อันนี้คือเขาให้ดู
อือหือ
เออไม่มีอะไร
Smell good นะ
สามวันนะจะหาย
อืม
บ้านเขาอยากทำสวนอะไรเนี่ย
ปลาอินทรีทะเลญี่ปุ่นนะครับ
So good นะ
เฮ้ยของฉันแล้วเหรอ
เมย์แพ้ปลาอินทรีไม่ใช่เหรอ
ไม่แพ้เลยกลัว กินได้ทุกอย่าง
แต่ของโปรดพี่ฟ้าอยู่นี่ ขิงดอง แบบนี้มันจะหวาน แบบนี้มันจะหวาน so sweet. Is my favorite food. In Thai say ขิง What? This one's so sweet, but this one spicy. But it's so yummy. I like it. แก้เลี่ยนได้ดีมากค่ะ แบบนี้จะหวาน แบบนี้จะหวาน เป็นขิงดองทั้งคู่นะ แต่แบบนี้จะเผ็ดๆหน่อย
มึงถ้ากูมีบ้านกูอยากทำสวนไว้ข้างหน้าดูคลีนดีอะ
อืม
เห็นไหม
เดี๋ยว รู้สึกผิดมากเพราะว่าไม่มีเวลาให้เพื่อนๆเลย ยังมีเพื่อนอีก หลายคนที่ยังไม่ได้เจอ เมื่อก่อนคือแบบว่าแทบจะเจอเพื่อนแทบทุกวัน แล้วหลังนี้คือเราไม่ได้เจอเลยตั้งแต่ประกวดนางงาม
ดีแล้วทำงานเก็บเงินสร้างบ้าน อย่าว่าง
นี่ยังไม่ได้
อย่าว่างอย่างพวกกูเลย
ไอ้นี่ ยังไม่ได้นัดเอ
เอ้ยเอางี้นะมึงถามพวกกูว่าอยากว่างไหม
หนูดีเลย
อีกคนบอกว่า มันเสียใจที่แบบไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนเลยทำแต่งานกูบอกว่าดีแล้วอย่าว่างอย่างพวกกูเลย
อย่าไปแบบ มีแต่เวลาแต่ไม่มีตังค์
อุ๊ย
แรงไม่มีคนเดียวเนาะ
ก็ใช่ไง
อุ๊ย
ระดับไฮโซไม่พูดคำว่าไม่มีตังค์
ไฮโซไหนช่วง
คิดถึงนิดากับเอ๋
คนมันสวยคนสวยอยู่ห้าคนจะแย่งซีน
ลงไลฟ์แล้วนะทุกคนแบตจะหมดอะ แบตจะหมด ลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวไม่มีโอนตังค์
มีคนบอกว่าอยากได้ยินมึงร้องเพลงจมน้ำตากูอะยูจิ๋วอะเยอะมาก
ร้องไง
มีจมน้ำตา รู้จักเลยเหรอ
ไม่เคยฟัง
เพราะมาก
ต้องต้องฟัง
นิวจิ๋วอะ มีคนบอกอยากรอฟังมาก
เขาบอกว่าแดดสวยนะว่าไม่ได้ไม่สวยหรอกค่ะ ฟิลเตอร์มันแรง
อุ้ย